อ้วน เดี๋ยววันเธอหุ่นอีกว้าว
ว้า
อีกดอกนึงค่ะ สองดอก
โอ้ยเนาะ
อืม
อืม
แดงจึ้งครึ่ง
บู๊ย สุดยอดค่ะโอ้
เดี๋ยววันเสียเพื่อนไหม
ยเนาะ
สุดยอดค่ะ
ตัดออก แซ่บแซ่บ
ขายังใหญ่ค่ะ อุ้ย โอ้ยมันไข่ใหญ่ค่ะ ใหญ่แน่แท้ดอกอยากบานนะโอ้ยกกขา เฝ้าเก็บเฮา พี่ เนี่ย
โอ้ยยุงแม่เปียวเอ้ย
โอ้ยยุงเพิ่งน้ำโอ้ยเหรอเห็ดผึ้ง
เสียบ ดอกใต้ดอกเพิ่นสีดำดำดอกขาเพิ่นจะแข็งแข็ง ไปแกงแล้วยำปึ๊ด
ของแซ่บ อู้จุ่มนี่ไหม เสียดาย
มีดอกเลยเด้อค่ะพี่น้อง
หนึ่งสองสามสี่เอาเทื่องๆกันเด้อ
เมียน
ยุงกระไรค่ะ เดี๋ยวมันเบิ่งกกขาเพิ่นรวมเห็ดผึ้งค่ะ จังไรก็ขอ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนและผู้ชมทุกๆท่านค่ะ มื้อนี้สาวเปียวพาพี่พาน้องขึ้นดอยช่วงบ่ายค่ะพี่น้อง แดดก็บ่แห้งปานใดดอกพี่น้อง บ่ต้องเว้าหลายขึ้นมาสาวเปียวพ่อละพี่น้อง ของดีค่ะพี่น้องมาเบิ่งนำกันเลย
เออขึ้นดอยยามนี่ล่ะ
นี่ล่ะ
เห็ดมันจังทังขึ้นค่ะพี่น้อง
ช่วงหมานสาวเปียวเด้อพี่น้อง
อ่ะ มานำกันกับวรรณภาพาลุยเด้อค่ะพี่น้อง
เห็ดผึ้ง
เห็ดผึ้ง
งามคักเนาะ
คือหมานแท้
อืม
บอกน้อยๆนี่
เป็นสัญลักษณ์ที่ดีค่ะ อุ้ยเห็ดผึ้งแดงเห็ดผึ้งอันนี้เนาะ พุ่นเยาวัน
ใส่
จีทั้งพุ่น
อันนั้นอยู่ในกระตานี่อันนี้คือยังเห็ดบดดินเด้อ
อันนี้เห็ดบดดินเด้อนี่
เนียนงามงาม
อุ
โอ้ยห้อมคือเห็ดบดนี่เด้อค่ะ
ย สามดอกค่ะพี่น้อง
สามดอก
โอ้ยมา
วางมัน
พุ่นโอ้ยเดี๋ยววันมาบนจี จีเห็ด
ขึ้นเลย
อ้าเดี๋ยววันเธอพุ่นอีกว้าว
ว้า
บอกแห้งบอกแห้งบ่ได้ตัวนี้ ดอยอัก คือสิหมานแท้เนาะมื้อนี้เนาะ
ขาใหม่เนาะ
มันหมานค่ะ
ก็บ่เห็นหู
นี่ค่ะ
อุ้ยพุ่นพุ่นพุ่นสองอัน ดอกนี้ไปเอาพุ่นก่อน ใส่ทั้งเห็นอยู่ทั้งใส่อีก
อืม
ของแสบเลย
นี่ผึ้งแดงค่ะ
สาวเปียวคือแห้งหมานเทเดมื้อนี่
หกหมัน
แดงจึงคือ
แดงจริงๆค่ะพี่น้อง
มาค่ะ
อีนึงค่ะ ขาเพิ่นคืออยู่ลึกทีเดียวมัน
โอ้ยสั่นละเนาะมาตรฐานเนาะ
นี่ค่ะ
ใส่ละ
ตะลุ่มนั่น
โอ้ย
เดี๋ยว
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 มือกล้องเหยียบขอร้อง มือกล้องเหยียบแต่ยามใดนี่ วรรณภาเหยียบมาเอาก่อน วิตาลีตูนเพิ่นแม่
โอ้ย ขาตัวใหญ่ๆค่ะพี่น้องเป็นตะหวานคัก
อืม โอ้ ยบ่เป็นหยัง
อย่าวันเพื่อนกำลังขึ้นเลยนี่
สนใจทักแชทสาวเปียวได้อค่ะเด้อเห็ดผึ้งรวมสวยๆร่างกัน
ทักแชท หากอบสายลุยเลยค่ะเพจกอบสายลุยค่ะพี่น้องเห็ดผึ่งแซ่บืๆคุณค่ะหมูแรกแหกหมานเฮาค่ะ
อ ม โอ้ โอ้เหลืองดีแล้วท้องเพิ่นเอา
จ้ะ อ่ะไปลุ้นไปชมน้ำสาวเปลวด้วยค่ะเด้อ พ่อเห็ดผึ้งหวานอีกสองดอกค่ะพี่น้อง ดอกงามๆเลยค่ะ คุณน่ะท้องเหลืองอุ้ยหุ้ย นี่อีกดอกนึงค่ะ เป็นสะอ่อนค่ะพวกนี้ ขาใหญ่ค่ะ แกงแซ่บก็แม่นเห็ดผึ้งหวานนี่ละเด้อจ้า เห็ดผึ้งหวานค่ะ
สี่ดอกเลยเด้อค่ะพี่น้อง
หนึ่งสองสามสี่เอาเทิงๆก่อนเด้อ
เมียน
ยุงกะไรค่ะ ปาด เดี๋ยวมันเบิ่งกูขาเพิ่น
บัวบาแล้วเหลืองอีหุยป๊าด ป๊าดนี่คือยุงกัดกัดกัดตูดเด้อพี่น้อง ยุงกัด
อืมเป็นตะแกงแซ่บค่ะหวาน
ว้า วสาวปิว
งามค่ะพี่วัน
ว้าวกระตา
มันมันมัน
สาวปิวมันจะเห็ดเพิงเนาะมื้อนี้เนาะ
เห็ดผึ้งค่ะ
เอารุ่นอีกค่ะพี่น้อง
โอ้ยเสียงยุงกะหลายค่ะพี่น้อง เห็ดผึ้งสาดอีกสองดอกค่ะ ดอกใหญ่ หวาน นี่อีกดอกนึงค่ะ สองดอกสวยๆค่ะ นี่พ่อของดีอีกแล้วค่ะเห็ดผึ้งไฟค่ะ อุ้ย สองดอกสองจุ่มนี่ไงค่ะ ขาวๆอวบๆเห็ดก่อแดงค่ะ กำลังขึ้นดอกงามๆเห็ดก่อแดงค่ะ
แข้งออกเลยเนาะ
งามๆผลสองดอกมาเหยียบกัน
ป้า
มา
เป็นมูอยู่ดิ ใส่ด้วยนี่โอ้
นี่ดิ
โอ้พวมแกงแสบเลยนี่
เพิ่นกำลังขึ้น มึงเสือเพิ่นนะ อืม นี่แหละของแซ่บ
พุ่นเสียนอีกอยู่แดงไม่ไรพุ่น
มา สองดอกเทิงๆสาม
บ่ทันเคลียร์กระดอเด้
เอ้ยเดี๋ยวมันกำลังขึ้นอีกแล้ว กำลังขึ้นอีกแล้วค่ะ
เหยียบแล้วจีนึง้
โอ ย
เหยียบเห็ดเผิงเห็ดแดงเหยียบมุนอุ้ยปุยโอ้ยเนาะ
อืม
อืม
อืมเป็นกำลังสีงามเห็ดก่อแดงจ้ะ แดงจึ้งครึ่งหลุดมือ
เอา
เห็ดแดงอีกสอง ดอกค่ะ แดงจึ้งครึ่งนี่จีหน่อยเพื่อนค่ะ สองดอกสวยๆค่ะ เห็ดแดงอีกจุ่มหนึ่งค่ะ โอ้โหสวยๆเลย
โอ้
บู๊
ย
ย สุดยอดค่ะเห็ดเพิงไฟไหม บุ้ย เดี๋ยววันเบิ่งเงานี่
ปาด ปาด
เสือเพิ่นเสือเพิ่น
เอาไว้นี่ ดอกมดเงามดโซนไหน
อุ่นค่ะขาวอุ้ยหุย ของแซ่บ
ขาวอุยหุย
อ้าว ป๊าดเดี๋ยววันเสือเพิ่นไหม
โอ้ ยเนาะ
สุดยอดค่ะ
ตัดออก แซ่บแซ่บเลยนี่หอม
อยากกินเห็ดฝายทักหากอบสายลุยเด้อพี่น้อง
แซ่บกว่าอัน
<laughs> ของแซ่บ
มันแซ่บกว่าเห็ดผึ้งเขาเนาะ
แม่นค่ะ
มันนุ่ม ยำปุ๊ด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 คืออย่างนี้เบ้ยคราวเดียวเครื่อง
ครึ่งตาแล้วจ้า
ตราค่ะ
ป้าพี่น้อง เห็ดละโงกจุ่มเห็ดละโงกค่ะ กำลังขึ้นพี่น้อง นี่ นี่อีกจุ่มหนึ่งพี่น้อง โอ้ยเพิ่นมุดดิน กำลังสิโผล่บ่นี่ หมู่เพิ่น สองจุ่มค่ะ อยู่อย่างเลิกเลย ยุง ตอมเบงเบงอยู่พี่น้อง นี่ค่ะ โอ้โห พ่อของดีแล้วพี่น้อง ละโงกสองจุ่มค่ะ อืมจุ่มนึง พี่กับจุ่มนึงค่ะ พี่ พี่ จุ่มย่างไงค่ะ สองจุ่ม อืม ถ้าแม่นไข่คือสิไข่ใหญ่เนาะพี่น้อง เห็ดละโงก แกง แซ่บๆนี่ สองจุ่มค่ะ อืม สุดยอดเลยจ้า เห็ด ผึ้งเขาขาใหญ่ ปานตุ๊กตาพี่น้องเบิ่งนี่ แต่สะอ่อนคัก ใหญ่งามค่ะค่ะ พุ่น สุดนี่อีกดอกหนึ่งจ้า อยู่เหงาไหมพี่น้องบ่เห็นซับเดี๋ยวบ่เห็น อุ้ย นี่ อืม เห็ดผึ้งเขาหวานไหมพี่น้องเห็ดผึ้งหวานมั้งเนี่ยขาใหญ่คักโอ้โห อ้วน ป๊าดดอกงามงามค่ะ เพิ่นอยู่ในกรอบอันหญ้าเลยพี่น้อง เนี่ย ของแซ่บเด้อค่ะซับเดี๋ยวใส่พี่ให้น้องเบิ่ง อ้วน อุ้ยสะอ่อนคัก อืมพ่อเห็ดเผิ่งเขาอีกดอกนึงค่ะ เห็ดเผิ่งหวานเนี่ยค่ะพี่น้อง มึงขาเพิ่นใหญ่ใหญ่งามงามค่ะ ปวด แต่สะอ่อนเนาะค่ะ เห็ดเผิ่งเขาอีกดอกนึงจ้าพี่น้อง โอ้ยคืองามเถอะเนาะ พูนน่ะดอกเพิ่นพี่อีกดอกนึงพี่น้อง สาวเปียวเห็นแวบๆมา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 
อยากกินพุ่นนี้
อยู่ไส
แต่มันคือไงล่ะ ขึ้นบ่ไหวดอก
นี่ แทนแทนแทน
ไงเนาะบานเล่น
สุดยอดของความหวานค่ะเห็ดเผิ่ง แซ่บ ใส่ ปาด ใส่อย่าบัน นี่ มายาวยาวยาวเลยพี่น้องมันอยู่ห่าง กันจักหน่อยโอ้โห
โอ้อยู่ท้องพุ่นเลยสิหมู่ละหลาย โอ
โอ้
้
สองดอกคุณต้นน่ะอย่าบัน
ว่าอี
ว่าแม่นสองดอกเดียวบ่
โอ้ยแฝด
แฝด โอ้
โอ้โหโอ้ด้วยนั่นนี่
ย นี่ โอ้ สุดยอดอีหลีจ้ะ สวยๆเลยค่ะเพิ่งเข้าอีกดอกนึงจ้าสวยๆเลย ขายังใหญ่อ่ะ อุ้ย สะอ่อนแฮง เห็ดผึ้งอีกดอกนึงค่ะ เห็ดผึ้งหวานค่ะ โอ้ยขาเพิ่นยางยาวค่ะปวด สวยๆจ้า อืม ว่าแม่นก้อนหินบัดได้แท้บ่แม่นตัวนี้พี่น้อง ไข่เห็ดระโงกเหลืองค่ะ อืม แม่อยู่อันกอดกันลุ่มกลุ่ม เป็นไข่ อืม งามค่ะ ติดกับออมสคอมเลยพี่น้อง ย่างเก็บไม่ย่างไก่เนาะซาปิว ว่าแม่นก้อนหินเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาพัน ไข่อัน ระโงกเหลืองค่ะ โอ้ย เบิ่งอัน ไข่เห็ดระโงกซอยสาวเปียวพี่น้อง ว่าแม่นไข่ห่านกำลังมุดดินขึ้นค่ะ โอ้ยมาไข่ใหญ่ค่ะ ใหญ่แน่แท้ เป็นจูมคือสิจูมใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ออกห่างๆค่ะคนก็หลาย นี่ค่ะ สองตูมบักใหญ่ ระโงกอีกตูมหนึ่งค่ะไข่หนึ่งค่ะพี่น้อง อีกสองจูมตั้งอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวสาวเปียวพาไปเบิ่งค่ะ โอ้ยสวยจังเลย เรียงกันเลยค่ะ งามค่ะพี่น้อง
นี่ค่ะ สวยๆเลย
เห็ดเผิ่งเขาใหญ่ค่ะ เห็ดผึ้งใหญ่เห็ดผึ้งเขา ปาดตัว ขาเนี่ย โอ้ยอ่อนๆอยู่เดียว เห็ดผึ้งสาดอีกดอกหนึ่งค่ะ ตั้งคู่มืออยู่พี่น้อง นี่ งามค่ะค่ะ เห็ดผึ้งแดงค่ะพี่น้อง ดอกอยากบานนะโอ้ยกกขา โอ้ยยังอ่อนๆอยู่เด้อค่ะพี่น้องเบิ่งหน้าเพิ่นนี่ สุดเบิ่งท้องเพิ่นบ่นี่โอ้ยนี่ล่ะของแซ่บพี่น้องเอ้ย เห็ดผึ้งเขาหัวหยองค่ะ พี่น้องเห็ดผึ้งเขา สองดอกสวยๆค่ะ เห็ดผึ้งสาดสองจูมเลี้ยงกันค่ะ โอ้ยยุงก็หลายพี่น้อง พุ่นน่ะ โอ้ตายตาย เห็ดผึ้งสาดอีกจูมนึงค่ะพี่น้อง จูมย่างใหญ่เลย สวยๆค่ะ
มาค่ะ
อืม
ยาวเลยบ่รอบนี้
ยาวเลย
หมู่นี่งามคักเนาะ
เห็ดผึ้งเขาหัวยักษ์ค่ะพี่น้องกำลังขึ้น อืม ยุงกัดตอนเบ่งเบ่งอยู่
เนาะ
เฮ้ย เปล่าเก็บเฮา
พี่
อืมสวยๆอืม
โอ้ยหิวเอากระตาอุ้ยเกือบความเนาะ
มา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  มามาเดี๋ยวนะเดี๋ยว
อืม อืม เดี๋ยวเด้อ
พี่นะ คุณ
โอ้ยพี่น้อง ป๊า
ยอด
ด
ยางมาพอได้จังไหน
ป้าทางหลังอย่าเหยียบนะเป๊ะ ที่เหยียบนั่นนั่นอยู่ขานั่น
นั่น เออนี่อีก
โอ้
นี่อีกสามดอก
ยพี่ โอเคไม่ใช่สอน
มา เก็บเลยฮะ
มาแล้ว
อืมงามค่ะ นี่
โอ้ยยุงแม่เปียวเอ้ย
อุ้ยยุง
เก็บเร็วนี่คือยุงกัดบ่
โอ้ยอย่าวันเหยียบ
เหยียบซ้ำ อู้แข็งดีคักเนาะ
มันสุดท้ายก็เหยียบ
เฮ้ยเหยียบโอ้ยเสียดายเด้
นี่นั่นนี่
แต่ว่ากระตาความแล้วพี่น้อง ขอไปเก็บเห็ดก่อนพี่น้องเก็บเห็ดเข้ากับกระตาก่อนป๊า
เก็บตัวค่ะ
ดเก็บเห็ดใส่ตาแล้ว
เก็บเห็ดต่อ ยุงกะไร
ไปถอยหลังเด้อ สไลเดอร์ลงไปเด้
อย่าไป ให้ขึ้นมาไม่ได้
ป๊าดยุงไหม
นี่ค่ะ
อุ้ยครับเห็ดผึ้งเขาใหญ่สองดอกจ้ะพี่น้อง
ว่าแม่นแฝด
แฝดนั่นละได้บ่สาวเปียว
ได้อยู่ค่ะ
อืม
ดอกงามๆอ๋อ
เอา คุณพี่น้องอันนี้อีกสามดอกปานเห็ดตับเต่าเนาะ
สามดอก แม่นดอกบักใหญ่ค่ะ
โอ้
อุ้ยมันเด้อ
ใหญ่คักใหญ่เนี่ย
โอ้ยขาเพิ่น
ป๊าดขาไหม
น่ะ
ต้นเห็ดตับเต่าพูดนะ
เห็ดผึ้งน้ำอ้อยบ่เยาวันนี่
แมน
เห็ดผึ้งน้ำอ้อยเหรอเห็ดผึ้ง
เสียบดอกใต้ดอกเพิ่นสีดำดำดอกขาเพิ่นจะแข็งแข็งไปแกงแล้วยำปึ๊ดปึ๊ดแซ่บ
ของแซ่บ คือเห็ดบ้านปูนี่
อุ้ยแข็งกว่านั้นแต่มันหมายถึงว่าปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดนั่นนะความแซ่บหวานพร้อมหวานกรอบค่ะเห็ดผึ้งน้ำ
อ๋อ นี่ค่ะ โอ้ย
เต้า
จุ่มอยู่ไหมโอ้เสียดาย
บานก็เอาโลดอู
บานก็เอาค่ะ
้บานอ้อมเงายุ่ยบ่
แม่น
อืม
ปาดออกขาเลยค่ะ
ปาดเลย
เอาไปซุป
ผู้เฒ่ามากมากเลยแม่ข่อยมากมาก
โอ้เต็มมือไอ้อย่างนั้นนี่
ฉันน่ะเนาะหมูใหญ่เนาะโอ้เอาไปจังไหนล่ะแล้วตาแล้วบัดนี้
พุ่นน่ะ ล้นตาแล้วพี่น้องเต็มตาเฮ็ดจังไหนเอา
บานเนาะ
<laughs> หมานหมานหมานมาเบิ่งผลงานของสาวเปลวค่ะพี่น้องนี่ค่ะเห็ดระโงกค่ะเห็ดผึ้งแดงเห็ดผึ้งเขาเห็ดผึ้งหวานค่ะพี่น้องรวมเห็ดผึ้งค่ะจังไรก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะทุกการรับชมค่ะคลิปนี้สาวเปลวลาพี่ลาน้องไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะพุ่นสาววรรณภาพาลุยป้าเมียบ้านเฮ็ดเต็มตาแล้ว
ยุงหลาย
ไป
คัดอันเถาออกก่อนเอาแต่อันนุ่มๆให้ เอฟ ซี อันนี้เถารึกถิ่มค่ะเก็บไปน้ำเถาไปน้ำเออเออ